สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้น้องปินกับแม่จะมา ปั้นแป้งโดเป็นรูปต่างๆให้พี่ๆดูนะ นี่แป้งโดของปินมีสองสี นี่สีอะไร เออบอกพี่ซีนี่สีอะไรคะ อันนี้สี purple อันนี้สี orange โอ้ อันนี้เหนียวนะ อันนี้แข็งนะ เพราะว่าโดนลมนานใช่ไหม มา เริ่มต้นกันเลย อันนี้เป็นแป้งโดที่แม่ทำให้น้องปินเองเลยนะ ปินดูสิ สวยไหม อืม นี่ไง พี่เห็นไหม เห็นแป้งโดไหมคะ ปินแม่จะทำเป็นรูปไอศครีม ปินอย่าผสมกันสีสีก็ไม่สวยเลยลูก แม่จะทำเป็นไอศครีมแบบนี้นะ พี่ๆดูนะ เด็กๆมาดูนะ แม่จะทำเป็นไอศครีม ค่ะ ไอปินนั่งลงหนูไอปินนั่งลง พี่ พี่ไม่เห็นปินค่ะ โอ้ เหมือนแล้วนะปินเหมือนแล้วนะ เหมือนไหม เหมือนไหมไอพี่ดูสิ เหมือนไหมคะ เหมือนไหมลูก ปินเอาไอศครีมกี่อัน เอาไอศครีมกี่อัน เอาสองอันนะ เอาเยอะๆอ๋อ อ๋อ มันหล่นเหรอลูก มัน มัน มันร่วงเหรอคะ ไม่ทรงตัวใช่ไหม นี่ไง ฮ่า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  ไอศครีม ไอปินหมุนกลมๆให้พี่ดู ใช่ นี่ไข่ไดโนเสาร์ <laughs> อะไรคะ บอกบอกเพื่อนๆดูเร็ว
ไข่
ไข่เหรอลูก บอกเพื่อนๆพี่ๆดูเร็ว ดูไข่ไดโนเสาร์กับพี่ปินไหม
เออ
<laughs> แม่จะทำหนอนชาเขียวให้ปินดู ใช่ หนอนชาเขียว ปินรู้จักหนอนชาเขียวไหม ใช่ หนอนชาเขียว เหมือนไหมคะ เหมือนอะไร เหมือนไอศครีม ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนอนชาเขียวก็ต้องมีตาด้วย มีหนวดด้วย นี่ นี่ <laughs> เป็นไงใกล้เหมือนยัง นี่ ทำตามันก่อน นี่แม่ให้พี่ดูก่อน ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นอนชาเขียวของแม่ สวยไหมคะ นี่ โอ้โห อะไรลูก อะไรลูก นี่คืออะไรคะ ไออะไร ไอครีม นอนชาเขียวลูก ใช่ นอนชาเขียว ต่อไปแม่จะทำเค้ก ปินดูนะแม่จะทำเค้ก อุ้ย ของแม่หล่น อันนี้ยังไม่เสร็จนะน้องๆ แม่จะทำให้ดูต่อนะคะ ยังไม่เสร็จนะ ของแม่เป็นเค้ก layer แม่จะต้องทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ชั้นที่หนึ่งแบนมากๆ โอ้ อันนี้ใหญ่ไป แม่ทำเป็นวงกลมก่อนนะ แล้วก็กดกดตัดตัดตัด นี่ layer ที่สองมาแล้ว ต่อไปเป็นเค้ก layer ที่สาม นี่เค้กแม่มีสาม layer อุ้ยแม่รู้แล้วพี่ปิน ขอแป้งโรสีพับโป้หน่อย จะทำ แบบว่าสลับ layer กันดีกว่า ปินว่าสวยไหมปินคิดว่าจะสวยไหม น่าจะสวยใช่ไหม พับโป้เนี่ยเราทำได้นานแล้ว มันก็จะแข็งเล็กน้อย อุ้ยสวยนะ ปินดู ปินดูสิ สวยไหม สวยนะ
ไว้
อ่า สวยมาก โอ้ ของปินก็สวย ปินทำเป็นตัวอะไรคะ ทำเป็นงูอ๋อ โอ้โห เอางูให้พี่ๆดูหน่อย เอาดู เอางูพี่ๆดูงูของปินนะคะ นี่ของแม่จะสวยแล้วนะปิน แม่จะทำเค้กตกแต่งนะ คอยดูนะมันจะสวยมาก ชุบชุบ โอ้ยแต่งหน้าเค้กก่อนนะ เอาสตรอเบอรี่มาใส่หน้าเค้ก มีสตรอเบอรี่ มีสามลูก อ่ะพี่ๆดูก่อน นี่นะเด็กๆดูนะคะ เค้ก layer ของแม่ แอนแอนแอน สวยมาก ของปินเป็นตัวอะไรงูเหรอ เอาวางไว้วางไว้โชว์ไว้โชว์ไว้โชว์ก่อน นี่นะแม่จะทำโดนัทนะแม่จะเริ่มปั้นกลมๆก่อนนะเด็กๆกลมๆใช่ไหม เสร็จปุ๊บแม่ก็จะทุบลงนิดนะ ทุบลงเล็กน้อยได้มาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมแม่ก็จะเอาดินสอจิ้มเข้าไปตรงกลาง สอสีนะดินสอธรรมดาก็ได้ หรือจะเอาปากกาก็ได้ จิ้มลงไปตรงกลางนะทำให้เป็นรู รูเยอะ love you นี่ไง โดนัทของแม่ สวยไหมเหมือนโดนัทไหมปี เหมือน ต่อไปเอาอะไรดีเอาเอามาโชว์ก่อนเอามาโชว์ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเก็บสิโชว์เพื่อนๆก่อน นี่นอนชาเขียวของแม่ โดนัท ไอศครีมแล้วก็นี่อะไรเค้กอู้ เยอะอ่ะ กินให้แม่ทำอะไรต่อไป ทำงูเหรอคะได้เลย งูนะเด็กๆก็ต้องเอาแป้งมาแล้วก็ทำให้เป็นแบบเส้นยาวๆทำแบบที่ทำแบบแม่นะ แบบนี้ใช่แบบพี่ปินพี่ปินก็ทำเป็นเสร็จปุ๊บก็ม้วนม้วนแบบนี้ลูก ม้วนเข้ามาม้วนเข้ามาเด็กๆม้วนเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เหลือนิดนึงตรงนี้นะเอาทำมาเป็นหัวมันหักหัวมันขึ้นนิดนึงนี่งูของแม่เห็นไหมเด็กๆสวยไหม งูมาแล้วพี่ปิน อ่าพี่ๆดูนะ นี่นี่งู นี่หนอนชาเขียวนะว้าหนอนชาเขียวข้อหักหนอนชาเขียวข้อหักเลยเอาไม้ซ่อม นี่เป็นหนอนชาเขียวแล้ว มา ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องปินด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เด็กหญิงปินชาด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย